สวัสดีครับทุกคน ถ้ากำลังมีความสนใจที่จะหาน้องหมามาเลี้ยง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกน้องหมายังไง ตัวนี้ก็ชอบ ตัวนี้ก็ดี ตัวนั้นก็น่าหลงใหล เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจ วันนี้เราจะไปพบกับ 7 สายพันธุ์ยอดฮิตในปี 2022 กันครับ ให้รู้จักกันมากขึ้น เพื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าคุณถูกใจกับพันธุ์ไหน นิสัยเข้ากันมากน้อยแค่ไหน จะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับ ทั้ง 7 สายพันธุ์มีสายพันธุ์ใดบ้าง 1. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ มีชื่อเรียกสั้นๆว่าแลบ มีต้นกำเนิดในเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษครับ ลาบราดอร์เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความอดทน เข้มแข็ง มีความสามารถในการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม ขี้อ้อน และก็ชอบเล่นกับเจ้าของมาก หากเป็นคนขี้เหงา สายพันธุ์ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ อาจจะตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอน 2. เฟรนช์ บูลด็อก ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าคำว่า French ของชื่อน้องที่จริงแล้วมาจากประเทศฝรั่งเศส เป็นต้นกำเนิดของ เฟรนช์ บูลด็อก มักจะถูกเรียกสั้นๆในกลุ่มคนเลี้ยงในประเทศไทยว่า French Fry สายพันธุ์ถูกผสมมาจาก English Bulldog กับ Boston Terrier ครับ เฟรนช์ บูลด็อก เป็นสุนัขที่มีความอ่อนโยน ไม่ก้าวร้าว มีความเรียบร้อย โดยมีความเชื่อว่าเมื่อเลี้ยงแล้วจะมีแต่ความโชคดีตลอดไป เป็นสุนัขที่ไม่ต้องออกกำลังกายมาก แต่ก็ควรพาน้องออกไปเดินเล่นบ้างครับ เป็นสุนัขที่ใจเย็น เห่าน้อย เลี้ยงในห้องได้ เช่น พวกคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์ครับ 3. Golden Retriever คงไม่มีใครไม่รู้จัก Golden แน่ๆครับ เพราะเรามักจะเห็นน้องหมาอยู่ในโฆษณาต่างๆมากมาย โดยสุนัขใจดีตัวนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษครับ แต่เดิมถูกเลี้ยงไว้เพื่อใช้เป็นสุนัขล่าสัตว์ คอยเก็บนกที่ถูกยิงจากเกมกีฬาล่าสัตว์ พอสุนัขสายพันธุ์นี้ชอบการว่ายน้ำ และก็มีปากที่อ่อนนุ่ม จึงทำให้สัตว์ที่เก็บมายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ ก่อนที่จะกลายเป็นสุนัขตำรวจ และสุนัขบ้านในเวลาต่อมานั่นเอง 4. เยอรมัน เชฟเพิร์ด สุนัขสุดเท่เยอรมัน เชฟเพิร์ด หรือที่รู้จักกันในชื่ออาร์เซเชียนครับ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี จัดอยู่ในกลุ่มของสุนัขต้อนสัตว์ และถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ต้อนแกะ เนื่องจากมีความแข็งแรง ฉลาด และยังถูกฝึกให้เชื่อฟังคำสั่งได้ จึงมักจะถูกฝึกให้ช่วยงานตำรวจ ทหารทั่วโลกครับ เนื่องจากมีความจงรักภักดี และก็มีสัญชาตญาณที่ดีในการปกป้องเจ้าของครับ 5. บีเกิล โดยรูปร่างที่น่ารักและก็ขนาดไม่ใหญ่มากเกินไป รวมไปถึงหูปกและก็ขนสั้นที่ดูแลง่ายในการทำความสะอาด นอกจากนี้ความพิเศษของน้องหมาสายพันธุ์นี้ก็คือ มีประสาททางการรับกลิ่นที่ดีมากๆครับ จนตำรวจได้ฝึกให้บีเกิลเป็นน้องหมาดมกลิ่นวัตถุต้องสงสัย รวมไปถึงความฉลาดเป็นกฎที่ใครๆนั้นก็ต้องตกหลุมรักจนโงหัวไม่ขึ้นอย่างแน่นอนครับ 6. ร็อตไวเลอร์ สุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์มีความใจเย็น เชื่อมั่นในตัวเอง มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ รักและก็ยอมเสี่ยงตัวเองเพื่อปกป้องเจ้าของครับ จะได้เป็นสุนัขคู่หูที่ดีพันธุ์หนึ่งเลย แต่ก็มีความสามารถในการทำลายสูงมากเช่นกันครับ ซึ่งเจ้าของควรแสดงความรัก การเอาใจใส่ กอดสุนัขหรือว่านอนกับสุนัข แต่หากไม่สนใจ ปล่อยปละละเลย สุนัขนั้นอาจจะกลายเป็นสุนัขที่เกเรได้ครับ 7. ดัชชุน คนไทยนิยมเรียกดัชชุนว่าสุนัขไส้กรอกครับ เป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี เอกลักษณ์ของสุนัขสายพันธุ์นี้ก็คือลำตัวที่ยาว เพื่อให้สะดวกต่อการมุดรูหนู ไม่เหมาะกับบ้านที่มีบันไดสูงๆน้องคงขึ้นลงลำบากครับ และอาจจะเป็นอันตรายต่อน้องได้ มีความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ เงียบสงบ และก็เป็นสุนัขที่สุขุมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ7สายพันธุ์สุนัขที่ถูกเลี้ยงมากที่สุด ถ้าทุกคนตัดสินใจแล้วก็ลุยได้เลยครับ อย่ามองแค่เพียงเขานั้นว่าเป็นแค่สัตว์เลี้ยง มอบความรักและความดูแลเอาใจใส่ให้เขาตลอดนะครับ ขอให้เจอเพื่อนซี้และก็ซื่อสัตย์เร็วๆนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม